อะไร
เรื่องมันทางกันไม่เยอะมาก ปิดไมค์ยัง
อ่ะ ยังเขาไม่ได้ยินหรอ
เสียงมันจะจะชันเลย เอาถ้าได้เวลาลงไลฟ์แล้วเนาะ พี่วอ ที่สุกก็มีค่ะนะครับผมขึ้นต้นนี่ เขาจะออกไปเอาไปเอาเอาไปให้ยายเลย
มีพอดีเลยอืม
ไปนอนไป
เอาไปให้ย่าย่าเลย
เขาจะออกวนไป ทั้งปีแล้วก็อยากกิน แบบดิบ หรือสุกคะนะครับผมเจพรบอกมีทั้งดิบทั้งสุกเลยเด้อน้องอาจูสวัสดีนะครับผม สวัสดีค่ะเจพรนะครับผมจากทองดินครับ เอา ถ้าไปทำมาจะได้อยู่ครบชั่วโมงจริงเหรอผมว่าจะไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมง เอาชั่วโมงก็ชั่วโมงเนาะ เอาชั่วโมงก็ชั่วโมงไป นั่งคุยกันไปเล่นๆนะเนาะแล้วก็ถึงชั่วโมงละ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งกำลังแรงใจให้เนาะนะครับผม พี่บอได้ไลฟ์ไหมครับ พี่บอได้ขึ้นไลฟ์ไหมช่วงนี้ ได้ไปดูแต่ในคลิปให้ไม่ได้เข้าไปในไลฟ์สดพี่บอเลย
ห้องน้ำ ตกใจหมดเลยนึกว่าแมงอันนั้นน่ะ
อะไร
นึกว่าแมงไอ้กระบุ้งกือเออ
คือคือ
จะร้องเลยแหละ มันปักสีไถ มาข้าวกัน
คุณเล่นสวัสดีครับจากพี่บอครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมนะครับที่ส่งกำลังแรงใจให้กันเนาะนะครับผม ไม่ได้ขึ้นครับน้องตุ้ยนะครับผมถ่ายแต่คลิปร้องเพลงแล้วเล่นครับอ๋อ ผมก็ว่าอยู่ได้ไปดูแต่นั่นแหละไปดูแต่ในคลิปของพี่เนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะนะครับผมพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นยังไงกันเนาะทางบ้านฝนตกกันบ้างไหมครับ ทางนี้ก็ตกปล่อยๆนะครับวันนี้ตกไม่แรงครับ ตกไม่แรงครับ โอ้เยโอ้เย
เธอไม่เอาไฟไปเก็บเลย
เสียบมาเลย เสียบมาเลย เดี๋ยวมันจะมืดแล้วเพราะว่าคนมันก็หน้ามันก็มืดพอแรงแล้ว อย่าให้มันมืดกว่านี้เลย <laughs> คนมันก็หน้ามืดพอแรงแล้ว
ไว้ตรงไหน
ดำปรี๊แล้ว
ฮะ
ซี่สุดท้ายแล้วแหละ
นี่เหรอ
แฟนนั่นแหละ ถูกต้อง เสียบปลั๊กฝั่งนู้นมาแล้วก็เปิดฝั่งนี้
มันมันมันอย่างนี้ใช่ไหม
เปิดเปิดไว้ก่อนก็ได้เปิดไว้เลยแล้วก็ไปเสียบ
ไม่ไม่เธอเอาหย่อนไว้ประมาณนี้เลยใช่ไหม
เอาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวถึงเวลาก็เก็บเหมือนเดิม พี่บอกก็หัวใจกอดๆมานะครับผม พี่บอฝากส่งกำลังใจให้น้องลินด้วยเด้อนะครับผม นะครับน้องลินเดี๋ยวสองทุ่มนะครับน้องลินก็ขึ้นแล้วน่าจะขึ้นหลังเจ๊พรหน่อย น่าจะขึ้นหลังเจ๊พรหน่อยให้เจ๊พรขึ้นก่อน
อย่าเพิ่งกดนี่ อืม อืม มา